คอยน์เนี่ยมัน secure ยิ่งกว่าทองคำอีกครับ ยิ่งกว่าเงินดอลลาร์แน่นอน ห้าร้อย ล้านเท่า แต่ความ secure ของมันเนี่ย ความมั่นคงของมันเนี่ย สูงกว่าทองคำหลายร้อยเท่า
ทองขึ้นต่อเนื่องเลยนะคะ New High ตลอดนะคะ Bitcoin เนี่ยยังไม่ตามทองคำเท่าไหร่เลยค่ะคุณลุง
ก็ใช่อะฮะ แบบว่าที่เขาพูดเนี่ยว่าเมื่อถึงเวลาที่มัน break out จาก channel ตามทองคำเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทองคำจะกลายเป็นเด็กๆ บิตคอยน์บอกให้รอหน่อยกำลังจะ turn around วันหนึ่งเมื่อมัน turn around เรียบร้อยแล้วมันเริ่มขึ้นเนี่ย น่าสนใจนะครับ ผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่สายมูเนี่ย pattern recognition สายมูเนี่ย Bitcoin เนี่ยมามหัศจรรย์แน่ๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นให้ความสำคัญเรื่อง Bitcoin ไว้ด้วย
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ Bitcoin ค่ะคุณลุงวันนี้ก็กลับขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็เป็นหนึ่งใน asset ที่เราตามกันมาตลอดนะคะ ปรากฏว่าทองขึ้นมาต่อเนื่องเลยนะคะ New High ตลอดนะคะ Bitcoin เนี่ยยังไม่ตามทองคำเท่าไหร่เลยค่ะคุณลุง
ก็ใช่อะฮะ แบบว่าที่เขาพูดเนี่ยว่าเมื่อถึงเวลาที่มัน break out จาก channel ตามทองคำเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทองคำจะกลายเป็นเด็กๆนะ ที่ว่าขึ้นเยอะแยะมหัศจรรย์เนี่ยนะ
โอ้
ทองคำจะกลายเป็นเด็กๆเลย แต่อีกนานนะฮะ
ค่ะ
อีกนานนะ สิ่งที่เราเห็นชัดเจนที่สุดคือทฤษฎีเบื้องต้นของเราเนี่ย ว่าถ้าตาไม่บอดสีก็เล่นได้ คือเนี่ยมันแดงอยู่
ค่ะ
พอมันเขียววันนี้นะฮะ เขียววันนี้วันที่สิบเก้า
เล่นได้แล้ว
มันก็ขึ้น ขึ้นทันที พอเขียวก็ซื้อ
ค่ะ
ก็ได้กำไรแล้วอะฮะ เนี่ยประมาณบิตคอยน์หนึ่งก็ได้ประมาณพันดอลลาร์ คือ
ค่ะ
คือเรื่องเล็กๆอะ พันดอลลาร์ เฮ้ย มัน สามหมื่น กว่าบาทนะ แต่บิตคอยน์มันพูดกันเป็นหมื่นเป็นแสนดอลลาร์ เนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทองคำจะกลายเป็นเด็กๆ เพราะฉะนั้นให้ความสำคัญเรื่องบิตคอยน์ไว้ด้วย บิตคอยน์เนี่ยถ้าไม่เข้าใจเนี่ยจะนึกว่าเฮ้ยมันลอยอยู่กลางอากาศมันไม่มีอะไรมันจะพังอะไร ไปเรียนนะครับ จะได้รู้ว่าบิตคอยน์เนี่ยมัน secure ยิ่งกว่าทองคำอีกครับ ยิ่งกว่าเงินดอลลาร์แน่นอน ห้าร้อย ล้านเท่า แต่มันความ secure ของมันเนี่ย ความมั่นคงของมันเนี่ย สูงกว่าทองคำหลายร้อยเท่า แต่พูดไปไม่เข้าใจหรอกครับ อันนี้เป็นหลักวิชา นะฮะทางด้าน Bitcoin เองเนี่ยเราก็สอนหลายวันเข้าใจยากมากนะฮะต้องเรียนแบบผู้ใหญ่ คือทางชมรมจะมีการ assign ให้ไปอ่านเองเยอะเลย เพราะสอนไม่ไหวนะ ถ้าสอนเนี่ยมันเวลาปีหนึ่งไม่พอ แต่น่าสนใจมาก เพราะแค่สีเขียวสีแดงนี่ก็ทำเงินแล้วเห็นไหมดูในอดีตเนี่ย
ค่ะ
ดูในอดีตเนี่ยเขียวเนี่ยนะเราไปขายแดงเนี่ย เขียวนี่มันเท่าไหร่อ่ะ มันประมาณห้าหมื่นกว่า ไปขายแดงนี้ประมาณเท่าไหร่ประมาณแสนหนึ่งเนี่ยกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์แป๊บเดียวเอง
ค่ะ
มันเห็นชัดๆสีเขียวสีแดงเนี่ยนะฮะเนี่ยลงมาเนี่ยก็เห็นชัดๆว่ามันสีแดงเนี่ยนะใครเล่น short ก็ได้เงินมาตลอด
ค่ะ
พอเขียวปั๊บถ้าเข้าตามสัญญาณ ก็น่าจะได้กำไร แต่ไม่ได้แปลว่าจะได้กำไรแน่นอนนะครับใช้คำว่าน่าจะนะน่าจะ เพราะบางครั้งมันเป็น false signal ก็มี เพราะฉะนั้น
อ๋อ
position sizing ถึงสำคัญนะ
ค่ะ
เข้าวันนี้ position sizing ทำยังไง ไม่มี harmonic pattern นำหน้า ไม่มีการ break out จาก channel เพราะฉะนั้นตรงนี้การเข้าเนี่ยต้องเข้าที่บัญชีสามบัญชีเล็กสุดนะฮะไม่ใช่ว่าทุ่มเต็มที่เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ก็ต้องไปเรียนอีกเรื่องวิธีคำนวณ
ค่ะ
position size ทำยังไงนะฮะแล้ววิธีตัดสินใจว่าจะซื้อในบัญชีหนึ่งหรือสองหรือสาม
ค่ะ
ซึ่ง criteria มันไม่เหมือนกันนะครับสิ่งเหล่านี้เมื่อมีความรู้ครบแล้วเนี่ยมันเกิดความปลอดภัยอย่างยิ่งยวดเลยนะครับ ก็น่าสนใจ แต่จะพูดเรื่องพวกนี้ไม่ได้มันมันมากเกินมา ก็พูดคร่าวๆว่าเอาแค่ตาไม่บอดสีก่อนมาแค่ตาไม่บอดสีเนี่ยก็คุ้มค่าเรียนแล้วมะ
ค่ะ
นะฮะงั้นใครที่ยังลังเลอยู่นะฮะอย่าลังเลเลยลุงไม่อยากเห็นว่าเอ้ยจะขาดทุนกันไปถึงไหน ง่ายๆแค่นี้ทำไมไม่ทำตามนะฮะก็อ่ะ
ค่ะ
ฝากคุณฝากคุณกีตาร์ไว้ช่วยกันเชียร์
ค่ะ ค่ะ คุณลุงค่ะ แล้วคือถ้าเราเห็นสัญญาณเขียวมาแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็คือโอเคนะคะ คือวางแผนเทรดด้วยบัญชีที่เป็นบัญชีสาม อ่า เล็กสุดเนี่ยนะคะ
ครับ
มันสามารถวัดเป้าระยะสั้นได้ไหมคะ อย่างเมื่อ เหมือนเมื่อสักครู่ที่คุณลุงวัดเป้าทองคำ
นี่หลานสาวมาตามตัวไป ให้ไปกินข้าวบอกเดี๋ยวไป <laughs> นี่หลานลูกลูกอาจารย์ตั้มฮะส่วนมากก็จะมาอยู่ส่วนมากจะมาอยู่บ้านบ้านลุง
ค่ะ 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 อ๋อ เทพธิดาตัวน้อย
<laughs>
ค่ะ ค่ะ มันสามารถวัดเป้าระยะสั้นได้ไหมคะคุณลุงคะ
ก็เมื่อกี้วัดทองคำให้ดูแล้วไงฮะ
ของบิตคอยน์ค่ะคุณลุง
บิตคอยก็ได้วิธีเดียวกันนะฮะ
ค่ะ
วิธีเดียวกันก็วัดไปนะฮะ มันรายละเอียดมันเยอะนะครับ ถามว่าได้หรือไม่ได้ตอบว่าได้ครับ
ค่ะ
แต่ขั้นตอนมันก็มีขั้นตอนของมันนะฮะ
ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วคือถ้า ถ้ามอง เอ่อ ในระดับจุดนี้เนี่ยนะคะคุณลุงค่ะ จุดเดิมที่เคยเป็น เอ่อ High เดิมเนี่ย มันมีโอกาสจะกลับขึ้นไปได้ไหมคะ Bitcoin เนี่ยค่ะ
ก็ตอนนี้มันก็แซงไฮแล้วไงฮะจะเอาไฮนี้ใช่ไหมยังไม่ถึงนะฮะ ถ้าดูการขึ้นครั้งนี้นะฮะเราก็วัดจาก pattern เล็กๆตรงนี้ ก็อาจจะได้เป็นทำนองนี้จากฐานล่างสุดตรงนี้ มาที่ยอดนี้เราก็ลงมาที่ฐานนี้นะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะขึ้นมาสูงสุดได้ที่ เก้าพันแปดร้อย หรือหนึ่งเอ๊ะ เก้าหมื่นแปดพันหรือไม่เกิน
ค่ะ
หนึ่งแสน
อืม ไม่เกินแสน
นะครับนี่เป้าสั้นๆนะฮะวัดได้ฮะวัดได้แบบว่าเป้าสั้นๆก็อย่างนี้แต่มันไม่ค่อยแม่น
ค่ะ ค่ะ
มันรอใหญ่ๆลงมาประกอบด้วยเนี่ยมันถึงจะแม่นนะครับ
อืม ค่ะ
บิตคอยน์เห็นไหมฮะ
บิตคอยน์ขึ้นค่ะ
เนี่ย มันแดงมาตั้งนานแล้วมันเพิ่งจะเขียวนะแล้วขึ้นแล้วพอเขียวนี้นะฮะเขียวนี้วันที่สิบเก้ามันเขียววันที่ยี่สิบตลาดเปิดตอนตอนตอนหลังเที่ยงคืนเนี่ยของของเมืองนอกเนี่ยเราก็ซื้อตรงนี้ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองกำไรแล้ว <chuckles> กำไรเท่าไหร่เนี่ยกำไรแปดหมื่นห้าพันกว่าขึ้นเป็นแปดหมื่นแปดพันกว่ากำไร สามพัน ดอลลาร์เฮ้ยแป๊บเดียวอะนะแป๊บเดียวอะหนึ่งบิตคอยน์เนี่ยมันขึ้นไปแล้ว สามพัน ดอลลาร์เห็นไหมเพราะฉะนั้นเอออย่าดูถูกสายมู <chuckles>
<chuckles>
จริงๆดูสิแล้วสายมูนี่มา
ฤกษ์งาม ค่ะ
สายมูนี่มาแรงบิตคอยน์บอกให้รอหน่อยกำลังจะ
หุ้น
turn around และก็ยังยืนยันคำเดิม
ค่ะ
วันหนึ่งเมื่อมัน turn around เรียบร้อยแล้วมันเริ่มขึ้นเนี่ย
ค่ะ
อัตราเร่งการขึ้นของบิตคอยน์เนี่ยจะแซงทองคำ
อืม
ตอนนี้ทองคำเหนือกว่าทองคำเหนือกว่าถ้าเราเอาทองคำตั้งเอาบิตคอยน์หารเนี่ยมันยังเขียวอยู่แต่ว่าอีกไม่นานแหละนะครับพอพอพอไอ้ทำไอ้
ตัด ค่ะ
straddle ระหว่างทองคำกับบิตคอยน์เนี่ยมัน in favor ของบิตคอยน์เมื่อไหร่นะฮะเมื่อนั้นน่ะจะเห็นการขึ้นของบิตคอยน์แบบ exponential อีกครั้งหนึ่งคราวนี้ล่ะคนจะมาพูดกันทีหลังสมัยลูกหลานเราว่าโอ้โหเมื่อก่อนบิตคอยน์ต่ำกว่าแสนก็มีด้วยนะอาจจะต่ำกว่าล้านก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
น่าสนใจนะครับผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่สายมูเนี่ย pattern recognition สายมูเนี่ย Bitcoin เนี่ยมามหัศจรรย์แน่ๆทองคำขึ้นแน่ๆหุ้นกำลังจะ
ค่ะ อืม
turn around
อืม
นะครับแต่เพราะอะไรอย่ามาถามเลยไม่รู้หรอก
ค่ะ ค่ะ
<chuckles>
ความน่าทึ่งของ Technical Analysis นะคะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ